สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและนักลงทุนที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษมาตัวรองสองวันติดนะครับ มาตัวรองสองวันติด และมันย้อนครับ มันย้อน สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ เสียดายครับ ต้องขออภัยครับ เดี๋ยววันนี้ผมว่ามันจะย้อนอีกไหม ย้อนไม่ย้อนไม่รู้ว่าวางชุดเดิมนี่เนี่ย <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ถ้าฟังผมเสร็จ ถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ ถ้าไม่ชอบแนวทางนี้ไปดูช่องอื่นเลยครับ ถ้าชอบกดติดตามกด subscribe ไว้ครับ จะไม่พลาดทุกคลิปครับ กรณีมีโฆษณาครับ อันนี้สำคัญครับ รบกวนอย่ากดข้ามครับ ช่วยดูให้ด้วยนะครับ เพราะรายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณาครับ เนาะ โอเคครับ ฮานอยพิเศษ ประจำวันที่สี่ อย่างที่บอกไปนะครับ ชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ มาตัวรองสองวันติดและวันนี้ยังไงไม่รู้นะ วันนี้เด่นสุดห้าครับ เล่นชุดเดิมนี่เนี่ย รองศูนย์ครับ <laughs> หน้ารองศูนย์ วางตัวรองไว้ให้ด้วยครับ ศูนย์ห้า สี่ห้า หกห้า เจ็ดห้า แปดห้า แล้วก็เก้าห้าครับผม เนาะ ก็ออกผลสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงครึ่ง ร้อย ร้อยเอาตัวรองครับ คือศูนย์ครับ เนาะ บางคนงงไอ้คืออะไรก็ ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ห้า ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์เก้าห้า ประมาณนี้ครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ ถ้าชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับ ถ้าอยากให้แคร์กดติดตามครับ <laughs> สวัสดีสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ครับ เมื่อวานเด่นมาหมดทุกสามฮานอยนะครับผม